ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Golf Master นะครับ วันนี้ในมือผมเนี่ยก็คือตัว Callaway Elyte ตัวล่าสุดของปี 2025
ใหม่ตัด
ใหม่มากยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ
<laughs> ยังไม่ทันแกะเลยครับ <laughs> ใหม่จริง
คือหัวเนี่ยผมได้มาจากเพื่อนที่อเมริกานะครับ ก็ขอบคุณเขาด้วย เป็นเรียกว่าเป็นหัวไม่รู้ว่าหัวแรก ๆ เลย ก็
ใช่
เป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับเทคโนโลยีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเล่าสรรพคุณไปกันเบื้องต้น อันนี้คือหัว loft 9นะครับ เป็นรุ่นตัวปกติครับไม่ใช่รุ่น
ครับ
Triple Diamond ไม่ใช่ Max Fast ไม่ใช่หัวเบานะครับ รุ่นหัวปกติเลย
ครับ
ฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย AI 10x Face นะครับ Our most advanced driver face design by AI
ครับ
คือเขาก็โฆษณาว่า หน้าเนี่ย ไม่ว่าจะโดนตรงไหนดีกว่า Smart Face ของรุ่น Ai Smoke 10 เท่า
อืมโอ้โหตายแล้วตีไม่ต้องพลาดกันเลยทีนี้
10 เท่า โอ้โห ผมว่ารุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะมี 100x
20 เท่า <laughs> 100x นี่มันคูณร้อยแล้ว
ครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็นคาร์บอนอยู่ด้านบนนะครับ คาร์บอนอยู่ด้านบนนี่เขาก็บอกโอ้โหเป็นเทคโนโลยีที่
หัวบนเบา
ดีมาก
อือหือ
ช่วยเพิ่ม
ครับ
aerodynamic เรื่องรูปทรงอีกนะครับ
อ่า
รูปทรงก็ทำให้
ชาโร่
ลู่ลม
ครับ
เพื่อให้เพิ่ม club speed เพื่อให้ maximize club speed นะครับ อันนี้คือคำพูดจากในเว็บ
ครับ
เขาเลยคือการ maximize club speed จากการทำรูปทรง หัว driver Elyte ตัวนี้ และยังมีน้ำหนักอยู่ข้างหลังเนี่ย 13 กรัม
ครับ
ที่อยู่ตรงนี้คือ neutral นะครับ แล้วก็สามารถปรับ fade ปรับ draw ได้ด้วย
จัว อือหือ
เดี๋ยวในรีวิววันนี้เราก็จะลองปรับกันดูด้วยว่ามันได้ผลจริง
หรือไม่
หรือเปล่านะครับ
อือหือ
ก้านที่เราจะทดสอบในวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาก้านเป็น TPT แล้วกัน
ครับ
ก้าน TPT ที่เราจะทดสอบกับหัว Elyte วันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นก้าน 15 โลแล้วกันครับ
ครับ
เป็นก้านที่ค่อนข้างตึงนิดนึง Flex X
โอ้โหต้องออกกำลังกายด้วย
ใช่โปรเซฟจะได้ เหมาะสมกับก้าน
ได้ได้เหงื่อหน่อยนะครับ
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะ driver ที่เพิ่งเห็นเนี่ยถือว่าสวยเลยทีเดียว
ครับ
เป็นสีเขียวย้อนกลับไปเหมือนรุ่น Epic
อ่าใช่มันมี Epic แล้วก็ Epic Flex ใช่ไหมครับ
ใช่กลับไปเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ Elyte อันนี้
อันนี้มีตัวปรับน้ำหนักได้ด้วย
loft 9 น้ำหนักด้านหน้า 2 กรัม
สามารถปรับได้
น้ำหนักด้านหลัง 13 ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยเป็น 14 2 กับ
อืมแต่ถ้ามีอย่างนี้ก็ดีนะครับสมมติว่าคนอยากจะตีให้มันต่ำหน่อยก็ปรับมาเอาน้ำหนักมาไว้ข้างหน้าเยอะหน่อย
14
อาจจะต้องเปลี่ยนหมุดตรงนี้ให้มันหนักขึ้นหน่อยอันนี้เบาลงหน่อยก็จะเป็นลูกพุ่งมากขึ้น
ต้องเปลี่ยนหมุดต้องเปลี่ยนหมุด ใช่ ใช่ก็สามารถทำได้
หรือคนตีต่ำไปก็ให้มันนี้หนักหน่อยและอันนี้เบาหน่อย
ก็เรียกว่า adjustment ได้แบบโอ้โหเต็มที่
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เต็มที่เต็มที่ก็เดี๋ยวดูกันว่า Callaway จะทำผลงานได้อย่างเป็นยังไง
ครับ
นะครับ หัวแรก ๆ เลย ถ้าท่านใดต้องการมา fitting หัว Elyte Callaway เรียนเชิญได้เลยครับผม
ที่นี่ อืมหูมาไวมากที่นี่
มาไวฮะ
โอ้ย
นี่ครับ สวยมาก
อย่างสวย
Callaway Elyte
อืม
เหมาะสำหรับคน Elite Elite เท่านั้นนะครับ
อีลีท
9.0 Neutral Fade Draw ปรับได้นะครับ อันนี้เป็นหน้า AI 10x Face นะครับ ก็คือดีกว่า Smart Face เนี่ย 10 เท่า Callaway เคลมอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็น Carbon Crown เป็น Matte Black ถือว่าสวยมาก
สวยจริงครับ
สวยมาก Callaway Elyte ครับ เป็นนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ปรับ draw ปรับ fade ปรับ Neutral ได้ รูปทรงเขาก็โอ้โหนี่ลาด Aerodynamic เรียกว่าออกแบบมา ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าผลงานเป็นยังไง
เป็นอย่างไร
อันนี้ประกอบหัว Callaway เรียบร้อยนะครับ Elyte กับก้าน Nitro 15 ทรงค่อนข้างสวยนะดำด้าน
ใช่สวยมากเลยครับ
ด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูก้านนะครับ 15 โล
คนดีคนเดิม
Nitro น้ำหนักเนี่ยประมาณเกือบ 70 กรัมนะครับ <coughs> Flex X ครับ เพราะฉะนั้นโปรเซฟเตรียมตัวฮะอันนี้
รับแรงกระแทกได้
ใช่ แต่สวยจริง สวยจริง
แต่ดูหน้าตีง่ายนะครับ
ถือว่าเป็นหัวตีง่าย
ครับ
ไม่ใช่เป็นหัว low spin ของแบบ Triple Diamond นะครับ
โอ้โหหัวใหญ่มากเลย
เบื้องต้นจดดูตรง top line เป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างดูสวยมากเลยครับค่อนข้างน่าจะตีง่ายมากหัวค่อนข้างใหญ่
จะเป็นหัวประเภทตีง่าย
ใช่ครับ
นะครับลุยเลย คือเนี่ยช็อตแรกเลยนะครับโปรเซฟยังไม่เคยตีมาก่อนเลย เพิ่งแกะพลาสติกเมื่อกี้แล้วซัดเลย
โอ้โห
สังเกตด้านบนว่าเป็นช็อตหนึ่งนะครับอ๋อไม่มีสติกเกอร์
อ๋อต้องติดสติกเกอร์ แต่เท่าที่โดนไปลูกแรกรู้สึกเลยว่ามันลูกออกค่อนข้างเร็วและลอยง่ายผมว่าน่าเป็นตัวที่ลอยง่าย138ฟุตโอ้แต่สวยเนาะ
โหลูกนี้ น่าจะไกลครับ
โดนคอเบาๆแต่ไม่แย่
300 ง่ายๆ
ใช่ฮะ โดนยังไม่ค่อยเต็มมากฮิวไปนิดนึงครับ
สั่งได้ กลางไหมครับลูกนี้
ผมว่าค่อนข้างกลางติดปลายนิดนึง
ยอดเยี่ยมครับ
โอ้โหแต่ทำไมลูกมันดูกระโจนแรงจัง
329
ยังโดนคออยู่เหรอ
ไฮฮิลนิดหน่อย
ทำไมโดนหนักไปทางคอแฮะ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราทดสอบ AI 10x Face ครับอันนี้ ทีนี้เดี๋ยวโปรเซฟช่วยตี ปลายไม้ให้หน่อย คือเราทำรีวิวเนี่ยเราต้องทดสอบว่าที่เขาบอกว่าตีโดนจุดไหนจุดไหน
ปลายไม้
ดีกว่า Smart Face ของ Ai SMoke เนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หน้าให้คุ้มครับ ปลายไม้ไหมครับลูกนี้
ปลายแน่นอนครับ สั่นถึงมือเลยครับปลายไม้แน่ๆ
โอ้โห ปลายไม้ก็ยังไกล
ใช่ครับ
ปลายไม้ก็ยัง325ลูกเมื่อกี้ถือว่าปลายไม้ประมาณ13มิลลิเมตรก็เยอะอยู่
ครับ ลูกนี้เป็น ลองโดนบนไหมครับ
โดนด้านบนบ้างเมื่อกี้โดนปลายไปแล้วโดนข้างบน
โอ้สปินน้อยเลย
โอ้โหลูกนี้โอ้300เท่าไหร่ครับ
331
331
สปินน้อยเลย 1,500 เอง
สปิน 1,500 เมื่อกี้โดนบน
ใช่
เราลองมันมีจุดหนึ่งที่ผมอยากรู้ครับก็คือด้านล่าง
top ใช่ไหมครับ
ลองตีโดนด้านล่างให้หน่อยว่าระยะ จะหายมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้นี่ล่างแบบ
โอ้โห อันนี้
ล่างเลย
<laughs>
ล่างแบบตั้งใจไปหน่อย <laughs> โทษทีฮะ
คือถ้าล่างขนาดเนี้ย AI 10 เท่าก็ไม่ช่วย <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่
กะว่ามันล่าง เอาให้มันล่างสุดๆเมื่อกี้
เอาใหม่อันนี้ล่างไปล่างไป โอเค
ล่างคอด้วย
ล่างคอที่เป็นจุดอันตรายระยะจะไม่ไกลครับ
ครับ 3,000 สปิน
ขอล่างปลายให้หน่อยครับ
ล่างปลายโอเค
คือถ้าโปรไม่เก่งเราสั่งไม่ได้แต่เรื่องจากโปรเก่งเราก็สั่งได้ว่าจะให้ตีโดนตรงไหนครับ ผมว่าใช้ได้นะลูกนี้
ครับล่างนะครับ แต่อาจจะเข้ามาตรงกลางนิดนึง ล่างปลายนิดนึง
อู้นี่โดนเกือบกลางเลยนะเนี่ย
ใช่ล่างปลายนิดนิด
โดนเกือบกลางเลยครับลูกนี้
แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ามันเหมือนตีเข้าคอง่าย
อาจจะเป็นที่ก้านอาจจะไม่ชิน action เท่าไหร่
ครับ
ทดสอบต่อมานะครับเราจะขยับหมุดจาก neutral เนี่ย ไป draw กันก่อนแล้วกันเพราะหลายๆท่านน่าจะอยากรู้ว่า ตี draw มันช่วยจริงหรือเปล่าในการที่จะขยับหมุดจาก neutral มาที่ draw ครับ
ครับเพราะอย่างเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยตีชอบติด fade ง่ายมากเลยผมเลยแบบว่าถ้าเกิดหัวไม้ดึงมาช่วย draw เนี่ยจะช่วยพวกเพื่อนผมได้ไหมแต่ง่ายที่
ใช่
adjust นะ เพราะว่าอย่างบางยี่ห้อมันเหมือนต้องยกแผ่นออกมาหมุนค่อยๆเสียบ
ก็ถอดเข้าถอดออก ใช่ใช่
อันนี้ง่ายหน่อย
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ารูตรงเนี้ยอากาศออกได้ไหมไม่ได้นะครับคือเป็นทึบอยู่ Callaway ก็ดีไซน์มาแล้วเพราะถ้ามีอากาศออกมาเนี่ย ball speed จะไม่แรงเพราะฉะนั้นรูตรงเนี้ยทึบครับไม่ต้องห่วงอันนี้
อ๋อ
draw bias ใส่ไปแล้วเดี๋ยวดูกันว่า จะตี draw มากขึ้น หรือเปล่าครับ
โอ้ดองง่ายเลย
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
แน่ๆใช่ครับเหมือนเดิม
ตีเหมือนเดิมนะครับ ตีเหมือนเดิม
โอ้ไปโดนมันโดนปลายได้ง่ายขึ้นนะ
โดนปลายไม้นิดนึง
อืม โดนปลายได้ง่ายขึ้น
รอจริงๆครับ
อืมโดนปลายได้ง่ายขึ้นนะครับ
ขออีกลูกเพื่อความชัวร์ครับ
อู้นี่มีคอหน่อย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้
อาจจะโดนคอไปนิดนึง
โดนไม่ดีโดนไม่ดี
ใช่
คือตี draw เนี่ยคือเรียกว่าไม้เนี่ยช่วย มากที่สุดเท่าที่มันทำได้แล้ว
ครับแต่ถ้าโดนคอ
แต่ถ้า player ตีโดนคอหน้าไม้เปิดเนี่ย
ยังไงก็เฟด
โอกาสที่ขวาก็จะยังมีเยอะอยู่หลักการของน้ำหนักที่ไปอยู่ตรงเนี้ยก็คือให้ดึงน้ำหนัก
ใช่ครับ
mass บนหัวเนี่ยเข้ามาใกล้ก้านมากขึ้น
ครับ
เวลา downswing ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะปิดหน้าไม้ ก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าน้ำหนักไปอยู่ตรงปลายมันก็จะชะลอหน้าไม้ให้เปิดค้างไว้เดี๋ยวต่อไปจะขยับจาก
ครับ
draw ไปเป็น fade
เป็นเฟด
พอน้ำหนักอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเข้าหน้าไม้ก็จะมาช้ากว่า
ครับ
draw นะครับ
เห็นภาพเลยครับ
โอเคตอนนี้น้ำหนักอยู่ด้าน fade
ครับ
โปรเซสตีเหมือนเดิม นะครับลูกจะขวาหรือเปล่า
อืม รู้สึกว่ามันทิ้งหน้าง่ายเลย
รู้สึกขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับน้ำหนัก
ใช่ มันรู้สึกว่ามัน
พอไปอยู่ข้างบน
หน่วงหน่วงหน่อยครับ
โอเค
เพราะปกติแล้วผมเป็นคนค่อนข้างมือค่อนข้างเร็วอยู่แล้วแต่ว่า
เพราะว่า club path ก็ตีใกล้เคียงเดิมนะ
ใช่ครับแต่หน้ามันทิ้งเปิดได้ชัดเจนเลย
ครับครับ โอ้ baby fade สวยมาก
ใช่
ว้าว
อืม
great shot ขออีกหนึ่งลูกครับ
ได้ครับ
แต่จาก2ลูกที่เห็นนะหน้าไม้ face to target open จริงๆครับ โอ้โหเรียกว่า3จาก3 100% fade
เฟดแน่ๆ แต่ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมว่า Callaway เขาเหมือนทำเป็น face bias นิดนึงนิดนิด
ตัวนี้น่าจะ neutral ครับ
neutral ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็น triple diamond เนี่ยจะเป็น fade bias นะครับ
อ่า ใช่ใช่
แต่ face to target open จริงๆอันนี้
ใช่
ทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ Callaway Elyte
ครับ
หัวใหม่ของปี 2025 ของ Callaway
ครับ
เรื่องรูปทรงเนี่ยผมว่าด้านบนเนี่ยผมให้สวย
ใช่
ทั้งคาร์บอน matte black นะครับ
ใช่ พอมาคำว่า Elyte เล็กๆตรงคอ
ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยก็ผม ไม่ชอบแค่สีเงินเท่านั้นเองครับ
<laughs> โอเคครับ
แต่อย่างอื่นอะสวยมากสีเขียวโอเคแต่สีเงินเนี่ยผมว่า
ใช่ดูดีครับ อาจจะนิดนึง
นิดนึงนิดนึงใช่แต่ถ้าบางท่านชอบก็
นิดนึงขัดใจนิดนึง ไปลมดำเอาเอา
ไป <laughs> ถ้าบางท่านชอบก็ไปตามกันได้ไปซื้อกันได้นะครับราคาเนี่ยที่อเมริกาออกมาแล้วอยู่ที่
ใช่ครับ
599 เหรียญ
599เหรียญ
บวก tax ก็อาจจะ 600 กว่าคูณ 35 ก็อาจจะ
20,000 กว่านิด
20,000 ต้นๆ กลางๆ ราคายังไม่ทราบนะครับ
ๆครับ
แต่เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงไปดูกันครับสำหรับการเทียบน้ำหนัก neutral draw แล้วก็ fade นะครับ ทิศทางเนี่ย draw ชัดเจน fade ชัดเจน neutral นี่อาจจะเป็นเราตี draw อยู่แล้ว ก็เลยออก draw หน่อยๆนะครับ ระยะใกล้เคียงมาก เพราะฉะนั้นระยะอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ทิศทางเรียกว่าคุมได้เลย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้ผมว่าผ่าน
ใช่ครับ
นะครับ มีทั้ง draw fade neutral เลือกได้
ใช่ครับ
การปรับน้ำหนักหมุดหลายตำแหน่งก็ไม่ได้ทำให้spin แตกต่างกันมากเท่าไหร่
ครับ
fade อาจจะมากกว่านิดนึงก็เป็นเรื่องปกติครับ
ปกติ
Club Data ใกล้เคียง แต่ball speed น้อยไปหน่อยครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่าผลเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ball speed อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้เด่นขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะหัวไม่ใช่หัว low spin
ผมว่าใช่เพราะว่าหัวมันดูเป็นสำหรับคนแบบตีง่ายเพราะจดมันค่อนข้างตูดค่อนข้างยาวมากเลยสำหรับคนอาจจะตีเป็นคนตีไม่ค่อยลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่า driver นี้เหมาะกับคนที่ club speed น้อยกว่า 115 มีจุดหนึ่งที่น่าสงสัยคือเรื่อง ball speed นะครับ คือ ball speed เนี่ย 1.3 ปลายๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อย ผมว่าหัวเนี่ยไม่เหมาะกับโปรเซฟครับ ไม่ใช่หัวไม่ดีแต่หัวไม่เหมาะ
ใช่ครับแค่ไม่เหมาะสมกันเฉย
ถ้าเป็นหัว Triple Diamond เนี่ยผมเชื่อว่า ball speed ขึ้น
ครับ
หัวนี้แนะนำ club speed อยู่ในช่วงได้ตั้งแต่ผมว่า 80 ปลายๆนะ
ครับ
ยัน 100 กลางๆได้เลย
ใช่ครับ
หรือ 100 ต้นๆ บางคนก็อาจจะได้
ใช่ครับ
ต้องดูมุมเข้าทั้งโอ้โห Dynamic Loft Angle of Attack
แล้วก็จูนก้านให้เข้า
หลาย ๆอย่างใช่แล้วก็ต้องหาก้านที่เหมาะ
ใช่ครับ
ก้านนี้อาจจะไม่เหมาะกับโปรเซฟก็ได้
ใช่ครับ
ทำให้ball speed ถึงไม่ขึ้นเท่าที่ควร
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถึงให้ความสำคัญกับการ fitting ทั้งหัว
ใช่ครับ
และก้าน
ขนาดว่าผมเป็นคนตีแรงหรือตีเร็วนะแต่พอมาตีไม้ที่ไม่
ใช่
match กับผมมันก็เลยทำให้ประสิทธิผลมันไม่ออกมาเต็มที่
ครับ ใช่ใช่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อันนี้ก็คือความสำคัญของการ fitting ไม้อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคนไป
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าท่านใดต้องการมา fitting หัว Driver Callaway Elyte วันนี้มีให้ฟิตแล้วนะครับ ที่ Golf Master add ไลน์มาได้เลย
เร็วมาก
@golfmaster168
ครับ
และก้านเพียบ TPT Fujikura 2AD
เวนตัส
KBS
เยอะเต็มไปหมด
Ventus โอ้โห Mitsubishi Tensei Diamana มีเยอะมาก
รวมถึงชุดเหล็กด้วยก้านเหล็กด้วยก้านอะไรด้วย
ชุดเหล็กด้วยก็มีเยอะนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องมาลองครับ Callaway Elyte ก่อนสั่ง
ครับ ต้องลองดู
ว่าหัวไหนก้านไหนเหมาะที่สุด
แมทช์กับคุณ
ใช่ครับสำหรับคลิปนี้รีวิว
ใช่
Callaway Elyte ลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดต้องการจะซื้อ รอสักครู่ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีอันนี้คือเป็นหัวที่สามารถมาฟิตกันก่อนได้นะครับ
ใช่มาเร็วเกินไป แต่มาลองกันก่อนได้
ตอนนี้ยังมีตัวเดียวอยู่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับบาย